กินอย่างไรให้พอดี อิ่มแต่ไม่อ้วน เรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ และเรื่องปากท้องก็ทำให้คนที่กำลังลดน้ำหนัก ท้อใจ ล้มเลิกไปก็มาก หลายๆคนยังใช้วิธีผิดๆ และความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง อดหรือลดอาหารมากจนเกินไป ซึ่งความจริงแล้วเราสามารถรับประทานอาหารในปริมาณที่เราอยากทานได้ เพียงแต่ต้องถูกวิธี และนี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเลือกกินมากกว่าการอด หรืองดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปค่ะ ใครๆก็อยากมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งความปรารถนานี้จะเป็นจริงไปไม่ได้เลย หากเราไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงก็คืออาหาร แต่ท่ามกลางอาหารมากมายในโลกนี้ เราจะเลือกหยิบอะไรเข้าปากดีล่ะคะ ถึงจะเป็นการกินที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ การกินอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการสำหรับคนไทย หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ละหมู่ให้มีความหลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ตามปกติค่ะ สอง กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มากขึ้น และกินผลไม้เป็นประจำค่ะ สี่ กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยค่ะ หก กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำค่ะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัดค่ะ แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน และ เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าควรกินข้าว ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ นมได้แค่ไหน ถึงถูกต้องตามหลักโภชนาการ ทุกวันนี้อาศัยความชอบ ความต้องการของตนเองเป็นหลัก หากบังเอิญกินได้ถูกต้องก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ แต่ขณะนี้ไม่ต้องรอเสี่ยงโชคอีกแล้ว เพราะมีงานวิจัยที่สามารถกำหนดปริมาณอาหารที่เหมาะสมครอบคลุม กลุ่มคนไทยอายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป จนถึงผู้สูงอายุ กินอย่างไรให้สมดุล ปริมาณพอดี ซึ่งต้องดูจากปริมาณอาหารในแต่ละกลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรก ผู้สูงอายุ เด็กตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสาม ปี และหญิงวัยทำงาน พลังงานต้องการ หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ต่อวัน ประกอบด้วย ข้าว แป้ง แปด ทัพพี ผัก สี่ถึงหก ทัพพี ผักดิบ หนึ่ง ถ้วยตวง หรือผักสุก ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ผลไม้หวานน้อย สามถึงสี่ ส่วน หนึ่ง ส่วนคือผลไม้ประมาณ หกถึงสิบ คำค่ะ เนื้อสัตว์ หก ช้อนทานข้าว น้ำหนักโดยประมาณ หนึ่ง ช้อน หรือเท่ากับ สิบห้า กรัมค่ะ และนม หนึ่งถึงสอง แก้ว หนึ่ง แก้ว เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ กลุ่มที่สอง วัยรุ่นและวัยทำงาน ความต้องการพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน ประกอบด้วย ข้าว แป้ง สิบ ทัพพี ผัก ห้า ทัพพี ผักดิบ หนึ่ง ถ้วยตวง หรือผักสุก ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ต่อมา ผลไม้หวานน้อย สี่ ส่วน หนึ่ง ส่วนคือผลไม้ประมาณ หกถึงสิบ คำค่ะ เนื้อสัตว์ เก้า ช้อนทานข้าว น้ำหนักโดยประมาณ หนึ่ง ช้อน หรือเท่ากับ สิบห้า กรัมค่ะ และนม หนึ่ง แก้ว หนึ่ง แก้ว เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ กลุ่มที่สาม ผู้ใช้แรงงาน ชาย หญิง ความต้องการพลังงาน สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ประกอบด้วย ข้าว แป้ง สิบสอง ทัพพี ผัก หก ทัพพี ผักดิบ หนึ่ง ถ้วยตวง หรือผักสุกครึ่งถ้วยตวงค่ะ ต่อมา ผลไม้หวานน้อย ห้า ส่วน หนึ่ง ส่วน คือผลไม้ประมาณ หกถึงสิบ คำค่ะ เนื้อสัตว์ สิบสอง ช้อนทานข้าว น้ำหนักโดยประมาณ หนึ่ง ช้อน เท่ากับ สิบห้า กรัมค่ะ และนม หนึ่ง แก้ว หนึ่ง แก้ว เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ นอกจากตัวอาหารหลักแล้ว เครื่องปรุงอย่างน้ำตาล เกลือ และน้ำมัน ก็ควรที่จะควบคุมไม่เกินตามปริมาณที่เหมาะสมดังนี้ค่ะ ปริมาณน้ำตาลต่อวัน เด็กเท่ากับ สี่ ช้อนชา ผู้ใหญ่เท่ากับ หก ช้อนชาค่ะ ปริมาณไขมันต่อวันไม่เกิน หกสิบห้า กรัม หรือประมาณ สิบหก ช้อนชาค่ะ ปริมาณโซเดียมต่อวันไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ การปรับนิสัยการกินของตนเอง ไม่กินของหวานจัด มันจัด เค็มจัด เพิ่มการกินผักและผลไม้ให้มากขึ้น เป็นการเริ่มต้นที่ดี สำหรับการกินอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ยังเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบ เพราะคำว่าพอดีของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันค่ะ